สบายดี
สบายด
สวัสดีคี รับ
<laughs> มื้อนี้ก็ว่างๆ พากันไปเบิ่งน้ำอยู่สะพานว่ามันลงหรือบ่
เศร้าไข่ไป
เซาแล้ว
อืม
เซาเนาะเพราะว่าญ้อนมีกำลังใจจาก เอฟ ซี เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจหลายๆคน เบิ่งจนมีแรงใจจนว่าเซาไข้เนาะ กินยาใส่ ก็มี เอฟ ซี แนะนำมาว่ากินเม็ดบ่เป็นก็คืออันเพิ่นบอกให้บด <laughs> เพิ่นบอกให้บดกินเนาะ
กัดเคิงแน่บดกินแน่เลย
<laughs> เป็นคนที่กินยากลืนยาบ่เป็น ค่อนข้างแคะยา <laughs> ตอนยังน้อยก็มีแต่แม่โยกลงคอเลย เอาจนขี้ตายคืนมาเลยกินยารอบใด <laughs> คนแคะยา ไปเล่น
โง่น้ำพันลงเด้อ
น้ำบ่ลงเลยโอ้ยน้ำเต็มเลย
น้ำท่วมให้หน้าอยู่
ห่างจากร้านจากกิโลเนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบกิโล น้ำขึ้นก็ เป็นตาย้านน้ำคนนั้นที่เขาเลี้ยงปลา
มาหอดเทือน ไทย
ปลาท่วมหมดเลย อันนั้นจมเลย เป็นตาย้านเนาะ
เห็นป่ะ
น้ำ น้ำขึ้นนี่เลย คนก็มาซิดเบ็ด โอ้ยเป็นท่วมหมดเลย รถเข้า ก็จะพาไปเบิ่งบรรยากาศ
ไม่จอดสิ
ซิดเบ็ด
พาไปเล่นฟังสาสักคันครับท่านนี่บ่มีหม่องเล่นแล้ว
<laughs>
หม่องจอดรถบ่มี
เขามาซิดเบ็ด
เรามาหาปลา จอดหาปลาบ่มีหม่องจอดรถเล่นเลย ข้ามสะพานกันเถอะ
คนหลายหลาย
สะพานข้ามน้ำจืดยาวที่สุดในประเทศไทย
อืม
ไป
มาขึ้นสะพาน ยาวยาวยาวกว่าสะพานไทยลาวอีก
ขออนุญาตแซงนะ
มันหมู่บ้านก็คือน้ำจะท่วมลงไหม คือเหนือเนาะอันจะเข้าแถวอยู่นี่เลยเนาะไหลคอนไปอยู่เลย
เดี๋ยวสองคนนั่งเดี๋ยวจะ
ไดโนเสาร์ใหญ่ๆเขาเอาขึ้นมาบอก คือสิจมเนี่ยไอ้ไอ้แผล เนาะ
สิ้นสุดสะพานแล้ว ถ้ากลับมาเล่นฟังสาสาคันนะครับเล่นกับเล่นว่าเสาอยู่ฟังพี่แหละ ทางคุณมีหม่องนั่งแล้ว
เบิ่งก่อนว่าน้ำสิหลายบ่ มีแต่นั่งอยู่บ่
หลายแต่ว่ามันก็มีหม่องเล่นหม่องกินอยู่ ฟังคุณมีแต่แพให้นั่ง แล้วก็หม่องตกปลา
เบิ่งน้ำมันขึ้นหม้องนี้
อืม
ตอนเรามาตอนนั้นน้ำหม้องนี้มันลงแล้วเด้เนาะ บ้านบางน้ำ
ว่าน้ำขึ้นฮอดอีกแล้ว ไม่ใช่ขึ้นเป็นจอดทั้งนั้นเลยนี่
น้ำขึ้น เลิกบ่าย
ไม่ได้บ่ รถเก๋งพุ่นแล้วมา อืมได้บ่รถเก๋งข้างหน้ามัน
รถเก๋ง
กระบะบ่
รถกระบะ มาขึ้นมองนั้น
ว่าขึ้นนี่ไปบ่ได้เด้
เขากำลังมาตั้งร้านขายของ
อืมเราก็มาเล่น หาหม้องเล่นหม้องเที่ยวไป
คนมาซื้อเป็ดได้หลาย ไดโนเสาร์
อืม
มาเบิ่งน้ำ น้ำขึ้นอีกแล้ว
<laughs>
น้ำบ่เลิก
เนาะ โอ้ไหวบ่เจ้า
เลิกค่ะ คือบ่ขึ้นมาถึง
น้ำฮอดหน้ารถเลยเด้อ ไกล <laughs>
สาธุ
ชาไทย
เดี๋ยวขายของก่อน ปั่นมีแบบปั่นบ่จ๊ะ มีแต่ชมสดจ้า
เจ้าไก่ดีเลย
มาแล้วอะมาครบ
สมใจอยากไป
สมใจอยู่แต่ว่ากินหัวสิไข่ตื่มบ่
ภาวนาบ่ให้ไข้
บ่ค่อยได้มาบ่จ้า
โดนโดนเทื่อครับ
ขายของ
ขายของอยู่กรุงเทพบ่จ้า
อยู่เกาะรุ่นหนองศรีนี่ครับ
ก้อนหินอยู่ใต้นี่ เอามา ไปเอาก้อนหินมา
คนอยู่ร้านก็เลยได้ได้มา
แต่ว่าน้ำท่วมบัดนี้ ผู้ใดขี่มาเดี๋ยวก็ถอยคืนเนาะ
<laughs> รถมีแต่รถคันเตี้ยๆมาก็ไปบ่ได้อีก
จ้า กินไปก่อน ชื่นใจ ตอนนี้มัน ชาไทย
ไข่สุย่าง
ไปคือยัง ดังหวานมันหอม แซ่บบ่ แซ่บ
ครับไข่หมก
เขาต้องมาจอดขายของเขาเริ่มเขามาจอดท่ารถก่อน
นะครับกล้องดื้อ
กลับแล้วจ้า ไปเบิ่งน้ำที่สะพานเทพสุดามา เป็นจั่งใดน้ำขึ้นหรือน้ำลง
น้ำขึ้น
ขึ้นบักคัก อากาศดีดี พากันไปนั่งคราวหนึ่ง อากาศเย็นวอยวอย มารอให้คนร้องเพลงบ่ร้องจ้อย
ระหว่างได้พวกหนึ่งก็มีเสียง
<laughs> พูดนะอาศัยอยู่ซื่อๆก็สิไอกันลัดตอบหนึ่ง กลับแล้ว
ว่าสิไปนั่งกินของแซ่บๆอยู่เทิงฝั่งพู้นบ่มีหยังกินเลย ตลาดบ่ได้ตั้ง
<laughs> เขาอันขายยามแลงเนาะ
อืม
แต่ก็นั่งบ่ได้อั่นพอดีไปฮอดฝนพอตก
สิลงแพเมียก็ย้านน้ำ
ฝนริน สิลงแพก็บ่กล้าลงทางนี้ย้านน้ำ น้ำมันซัดโพด เพราะว่าแนมเบิ่งมาแพมันก็จมเนาะก็เลยเสียวบ่กล้านั่ง คลิปนี้ก็ขอจบก่อนขับรถกลับไปขายของ <laughs> ออกมาชั่วโมงกว่าแล้ว กลับบ้านก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จบแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า